สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่แบบ The Forge นั่นเองนะฮะในคลิปนี้นะผมก็จะมา spoil อัปเดตใหญ่นะครับผมนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็มีอัปเดตเหมือนกันนะเป็นอัปเดตเล็กนะเป็นอีเวนต์แบบเอ่อเล็กๆนะครับผมนะที่แบบเพิ่ม luck เอาไว้ขุดแร่อะไรประมาณนี้นะให้เตรียมตัวเตรียมใจกันฟาร์มแร่ให้แบบเยอะๆนะครับแล้วไว้รออัปเดตใหญ่นะในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมนะผมบอกเลยว่าอัปเดตใหญ่คือมี pickaxe นะครับนะ pickaxe ใหม่นะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีเอ่อ แร่ใหม่ด้วยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับนะแต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูผมฝากสปอนเซอร์หน่อยละกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ไก่เผ่านางฟ้าเผ่าปีศาจนะผมแนะนำร้าน NimoShop เลยนะแล้วก็ทางร้านมีบริการรับทำ pickaxe ทุกอันที่อยู่ในเกมเลยนะแล้วก็รับฟาร์มเงินใน map The Forge ด้วยเช่นกันนะครับผมนะทุกคนแล้วก็ยังรับ gift game pass ใน map The Forge ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ map ต่างๆนะหากใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะทุกคนโอเคเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง อ่าอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับนะมันจะมีเกาะเกาะใหม่นี่คือมาแน่ๆนะแล้วก็ที่ฟาร์มแร่ใหม่นะครับนะแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูแร่ใหม่สุดเท่นะครับนะทุกคน โอเคนี่นะครับนี่ก็อยู่ใน Discord ของ The Forge นะครับทุกคนดูดิเชี่ยแร่ใหม่อะน้องแบบอย่างเท่อะอันนี้คือ ไม่ต้องดูก็ได้รู้แล้วนะครับนี่เป็นแร่สวรรค์นะครับนะดูดิมีปีกมีแบบมงกุฎบนหัวนะครับแล้วก็มีแร่อะไรวะเนี่ยแร่ แร่กาแล็กซี่หรอนะครับผมนะเอ่อน่าจะเป็น black hole อะไรประมาณนี้หลุมดำนะครับผมนะทุกคนน่าจะแบบเป็นแนวแบบอวกาศมากนะครับนะซึ่งผมเดาง่ายๆเลยนะไม่รู้ถูกหรือเปล่านะน่าจะไว้ drop หินอ่า drop แร่กาแล็กซี่นั่นแหละนะครับทุกคนเออน่าจะเขาว่าแร่กาแล็กซี่มันอัปเดตนี้ยังหาไม่ได้นะครับผมนะทุกคน นี่นี่นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแร่นี้นะครับทุกคนไอ้แร่สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่านะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ลองเดาๆกันดูนะครับผมนะเพราะว่าปัจจุบันแร่นี้นะยังหาไม่ได้นะครับผมนะทุกคนผมคิดว่าอัปเดตใหญ่น่าจะหาได้แล้วนะสำหรับไอ้แร่ตัวนี้นะทำไมกูยิ่งเข้ามายิ่งยิ่งภาพมันยิ่งเบลอวะเนี่ยแม่งเลย เอาประมาณนี้ก็แล้วกันเนี่ยผมคิดว่านะแต่ว่าไอ้แร่นางฟ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นแร่ใหม่เลยทุกคนเป็นแบบของใหม่มาเลย เนี่ยผมคิดว่านะไอ้แร่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นของใหม่มาเลยทุกคนแบบเป็นแร่มาใหม่เลยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่ามันจะทำอะไรได้นะผมว่าน่าจะเป็นเซตของนางฟ้าเว้ยเพราะว่าปัจจุบันนะครับนะมันมีเซตของเผ่าปีศาจแล้วนะครับเผ่าปีศาจนั่นคือเซตนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร เซตเอ่อเซตแดงไอเซตนี้นะครับทุกคนมันแบบมันเหมาะสำหรับเผ่าปีศาจมากๆนะแต่ว่าเผ่านางฟ้ายังไม่มีนะครับนะผมว่าอัปเดตหน้าน่าจะเป็นแบบเป็นเซตนางฟ้านะครับดูจากทรงละ แล้วก็อาวุธนางฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับก็เท่น่าดูนะครับสำหรับใครที่แบบเป็นสาย Angel นะครับผมก็รออัปเดตหน้าเลยได้เลยนะครับผมนะทุกคน แล้วก็นี่ฮะ spoil อัปเดตนะฮะก็นี่มีชุดกัดมาด้วยนะครับผมนะผมชอบมากเลยผมบอกไว้ให้นะและปลานี่ไม่เกี่ยวนะไม่รู้เหมือนกันว่าปลาน่าจะเป็นแบบ เหมือน lucky block ปะทรงนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมารอดูครับทุกคน <laughs> นี่ฮะดูฮะ ชุดกัดฮะอย่างเท่ครับผมชอบมากนะแล้วก็นี่ผมผมว่านี่เป็นถ้ำใหม่นะทุกคนน่าจะ น่าจะเป็นถ้ำฟาร์มแร่นะครับหรือไม่ก็เป็นถ้ำบอสนี่แหละดูจาก ลักษณะแล้วทุกคน ดูดิ โคตรสวยอะ แต่ไอไอพวกแร่พวกนี้มันขุดไม่ได้สักอันเลยนะ ดูดิเห็นไหมไอแร่แดงๆน่าจะขุดไม่ได้นะน่าจะเป็นพ็อปตกแต่งผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องบอสนะตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีคนยืนอยู่ฮะเห็นปะไอเงาดำๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องไปคุยทำ quest อะไรสักอย่างเพื่อปลุกไอตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย ที่เป็นไข่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ต้องมารอดูนะอัปเดตใหญ่นะฮะตื่นเต้นมากนะครับอันนี้ผมว่าแต่ผมว่าไอตรงนี้น่าจะเป็นห้องบอสมากกว่านะครับเออใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นสภาพเกาะใหม่เข้ามานะครับทุกคนมีแบบต้นคริสต์มาสด้วยฮะตรงนี้เห็นปะอ๋อเนี่ยฮะ เหมือนจะเป็นแบบแบบกว้างขึ้นนะเหมือนจะไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้วปะไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะฟาร์มในถ้ำหรือว่าจะฟาร์มในไหนเนี่ยแต่หลักๆก็น่าจะฟาร์มในถ้ำนะสำหรับเกมนี้ นี่ฮะ นี่ปะถ้ำเนี่ยเป็นหินสูงๆนะผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำแน่เลยเออ ในฟาร์มในถ้ำเหมือนเดิมแหละครับ <laughs> แล้วแล้วไอหินสวรรค์นะหินนางฟ้ามันฟาร์มตรงไหนวะฟาร์มในถ้ำนี่เหมือนกันเหรอมันจะดูแปลกๆไปนะผมว่า ผมว่าถ้าแบบน่าจะต้องแบบ ขึ้นฟ้าอะไรอย่างงี้นะเออเดี๋ยวต้องรอดูฮะไอหินนางฟ้าเนี่ย นี่ฮะแล้วก็มีเยติด้วยฮะอย่างเท่ทุกคน เนี่ยเยติอุ้ยมันดูข้างมากเลยนะดูดิ นี่ฮะเยติครับ น่าจะเป็นแบบ mini boss หรือไม่ก็บอสธรรมดานะฮะนี่ น่าจะอยู่โซนหิมะ นี่ฮะแล้วก็มีออกน้ำแข็งด้วยนะครับผมนะออกน้ำแข็ง ธีมส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นธีมหิมะแหละทุกคนนี่ฮะแล้วก็มีแมงมุมน้ำแข็งครับ มันน้ำแข็งหรือคริสตัลวะน่าจะเป็นน้ำแข็งนะเออผมขอเรียกน้ำแข็งกันแล้วกัน เนี่ยโอ้โหแอนิเมชันสวยมากอะ ดูดิ โอ้โห แล้วก็อันนี้อะไรอันนี้น่าจะเป็นแบบ spoil อาวุธใหม่ครับรอดูได้เลยครับ แอนิเมชันอาวุธใหม่ ดูดิท่าเดินฮะ ท่าวิ่ง เฮ้ยมันถืออะไรด้วยอีกข้างอ่ะดาบคู่เหรอมันถืออะไรไม่รู้อีกข้างหนึ่งอะทุกคนเห็นปะ หรือไม่เกี่ยวไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่แน่ฮะมีอาวุธ ทุบด้วยเหรอเนี่ยเป็นลูกตุ้มปะลูกตุ้มหนามนะฮะตรงนี้ คือมันยังไม่มีดาบคู่เลยครับใน map เนี้ยก็อยากได้ map เอออยากได้ดาบคู่อาวุธคู่เหมือนกันนะจริงๆ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพตอนกลางวันนะครับผมนะอ่าในถ้ำนะครับประมาณนี้ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วรูปนี้นะครับ โอ้ยแต่หอกนี่อย่างเท่อะผมว่าน่าเป็นหอกสวรรค์แน่เลยทุกคนดูจากทรงแล้วนะครับดูดิมันแบบ มีปีกนะครับผมนะทุกคนมีปีกผมว่าน่าจะเป็นแบบไว้เซตของสวรรค์แน่เลยแบบอาวุธของเซตสวรรค์อ่ะเออก็เซตนางฟ้าเออ ขอเรียกนางฟ้าก็แล้วกันอุ้ยแต่เท่จริงอันนี้ ใครสายหอกฮะผมว่าระยะไกลแล้วก็น่าจะเร็วด้วยนะครับแล้วก็น่าจะแรงด้วยนะครับทรงนี้ ต่อไปนะครับนะก็เป็นรูปหลุดนะครับนะของ pickaxe เอ่อสวรรค์นะครับนะหรือว่า pickaxe นางฟ้านั่นเองนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือว่าของ fan-made ขึ้นมานะครับทุกคนเนี่ยดูดิโอ้ยอย่างเท่นะครับนะทุกคนคือ damage แบบสามร้อยห้าสิบเลยฮะแล้วก็ boost luck เจ็ดสิบเก้าเลยนะถือว่าแบบ boost luck เยอะมากนะครับผมนะแล้วก็เอ่อเงินนะครับนะฮะหนึ่งล้านกว่านะในการซื้อนะครับทุกคนผมคิดว่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันของจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้า pickaxe เนี่ยคือมันจะมีข้อมูลที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันข้อมูลมันดูแบบขาดขาดจริงก็ไปดูนะเนี่ยถ้าเป็น pickaxe เห็นว่ามัน เอ้าก็มีประมาณนี้นี่หว่าไม่มันไม่ได้โชว์แบบ อะไรวะมันไม่ได้โชว์แบบ ลด speed หรืออะไรอย่างนี้เลยนะเออเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะเพราะอันนี้ก็เป็นรูปหลุดออกมานะครับผมนะคนสับ อาร์ พี เอ็กซ์ เผ่านางฟ้านะครับนี่อะถ้าถือมันโอ้ยอย่างเท่ทุกคนแบบออร่าแบบ ออร่าแบบโคตรอลังการนะนะครับผมนะฮะใครเป็นสายนี้ก็รอติดตามดูได้เลยนะครับผมนะฮะว่าอัปเดตยี่สิบห้านี้จะมาจริงๆหรือเปล่านะ ก็ผมคิดว่าน่าจะต้องทำ quest อะไรเกี่ยวกับสวรรค์นะในการแบบตีผมว่าน่าจะตีอะไรวะตีแร่เนี้ยตีแร่เนี้ยไปทำ quest นะอารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อของ pickaxe ปีศาจเลยนะผมว่านะเออ เนี่ยน่าจะต้องทำ quest ก่อนนะครับแล้วก็ไปซื้อได้นะแต่ส่วนราคาผมคิดว่าน่าจะประมาณ ล้านห้าผมคิดว่านะเพราะว่าเวลาเราขายปุ๊บเนี่ยมันจะ มันจะลดไปเจ็ดสิบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งใช่ไหมเออเนี่ยเพราะว่าอันนี้เราซื้อมาห้าแสนใช่ไหม ในขายได้สามแสนเจ็ดนะครับอืมประมาณนี้ผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณล้านห้านี่แหละนะครับไม่น่าเกินสองล้านนะครับก็ฟาร์มเงินไว้ก็แล้วกันนะทุกคนนี้ผมฟาร์มไปแล้วหนึ่งล้านเก้านะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแต่ก่อนที่จะไปนะผมฝากสปอนเซอร์สปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหา Robux ราคาย่อมเยานะผมแนะนำร้าน MaruShop เลยนะครับผมนะสะดวกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับหากใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะครับผมนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye